เฮ้ยดูดิโห เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นดีกว่าเฮ้ย
ไป
สวัสดีครับพี่ป้านะอาชาวโซเฟียทุกคนครับวันนี้เว้ย ตอนกลางคืนวันนี้เราก็จะมา ผีเรามาดูกันว่าแอป เราจะมาเล่นแอปจับผีเว้ย จะเป็น นี่ คือว่าเห็นปะ เราจะดูกันว่าถ้าเราไปยืนตรงไหนแล้วขนลุกอะตรงนั้นจะมีจริงเปล่าก็แล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้ผมมาอันนี้เล่นๆเฉยๆนะก็ เอาความสนุกความบันเทิงโอเค ขนลุกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยขนลุกจริงขนลุกจริง เฮ้ยโฆษณาเชี่ย ว้ายกำลัง ไป ดู คือเขาบอกว่า ผีมีพลังงานต่ำจะเป็นสีดำนะ มีพลังงานสูงจะเป็นสีน้ำเงิน ไอ้สัตว์ไฟดับ ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นผีพลังงานสูงนะโอเค ก็ ตรงนี้ก็ นี่จะเป็นบ้านเก่าของ ยายผมนะ ร้อนมากเลย เฮ้ยผมเนี่ยผมยืนตรงเนี้ยขนลุกแล้วเว้ย ดูดิ เฮ้ยวูบหลังว่ะ โอเค ไป เฮ้ยตอนนี้เรา เจอ10 อันแล้วว่ะ หรือว่าตรงนี้จะมีนี่ว่ะ ก็ไปดูกัน Let's go เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ตรงนี้มีคนผีนี่เว้ย นี่ มีคนมานี่ด้วยจริง ไป เดี๋ยวมา โอ้นี่ ก็แบบบ้านเขาย้ายบ้านนี้เขาย้ายออกไปแล้วนะ โอเค ไปติดได้ โอ้โหนี่แม่งตับแกร้อง โอ้โหปวดเยี่ยวเลยตอนนี้ โอ้ มีใครขี้ไม่ได้ไหมครับเนี่ย โอเคไม่มี มีจะซูมก็ไปอีกนะโอเคไป เดี๋ยวผมออกไปตรงนี้กันดีกว่า ปิดได้เข้าแล้ว เสียงมันหลอนนะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยโทรศัพท์ผมสั่นนะเพื่อนๆดูดิมันชูเฮ้ยอยู่ใกล้เรา เฮ้ยดูนี่ขนลุกดูดิดูดิดูดิโหขนลุก โห เฮ้ยแบบยิ่งขึ้นแบบที่สูงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรน่ากลัวเลยแบบวิวหลังมากเลยเพื่อนๆดูสิ ก็ นี่ เรามาลองแบบใช้นี่กันบ้าง เป็นเส้นแบบเป็น ค่าแดงค่าแดงทุกคนจำได้ไหมว่าพลังงานอะไรพลังงานสูง โห สีดำ ดูสิดูสิ เฮ้ยแบบมันสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ โหเพื่อนๆโอ้โหยุงยุงยุงกัดขา เฮ้ย ขนลุกขึ้นเรื่อยๆป่ะแล้วคือเข็มนี่มันสั่นแรงมากเว้ยดูดิโห เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันดีกว่าเฮ้ย ไปดับ เคยเห็นผีกองขยะป่ะ ผีกองขยะอย่างนี้ ผีกองขยะต้องตาแบบนี้ What the fuck? นี่เดี๋ยวเดินไปต่อไป วันนี้ขอแบบ หลอนเลยวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นตำแหน่งกันดีกว่าว่า มีไหมมีไหม เฮ้ย จุดแดงข้างหลังเราอ่ะเห็นปะ น่าจะตรงที่เราผ่านมาแล้วตรงเมื่อกี้ตรงนี้ตรงนั้นแรงจริงเพื่อนๆขนลุกเลยขนลุกเลย เดี๋ยวเราก็เดินไปตามทางอย่างนี้นะ มันต้องอย่างนี้ป่าวะ นี่ เป็นไง นุ่มนิ่มโอ้โหยอด โอ้โหนี่ครับ แล้วก็ดูกันเห็นปะ อุ้ย ไอ้นี่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ไอ้หมาขับ <laughs> โอเคคือมีจุดสีน้ำเงินตรงนี้ตรงหนึ่งเว้ยเห็นปะ โอ้ อันนี้เขาเรียกหมาเห่าหรือหมาหอนนะ เดี๋ยวเราเอา ไม้คาถาปลุกเสกก่อน นี่ไป เราจะเป็นไม้นี้ เป็นไม้ปลุกเสกชนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
แน่นจริง มาดูดิครับเขาบอกว่าถ้าติดไอเนี่ยจับไอเนี่ยไว้เว้ย จะไม่มีไกลไม่มีตัวอะไรกล้าเข้าใกล้เรา นี่ จะนี่ปัดเป่า มาเล่นนะ <laughs> มาเล่นอะไรวะเนี่ย ตัง นี่ก็คือเก้าอี้ นี้นะทุกคน เก้าอี้นี้ผ่านการใช้มาแล้ว 6,000 ปีก่อนเว้ยเนี่ยนี่คือซากเก้าอี้ของเขานะที่เขานั่งไว้ดูสิ ที่ดินยังเปื้อนอยู่เลยเมื่อวานฝนตก โอเคไปนี่ก็คือ เก้าอี้ที่แบบดิ้นได้ดูเพื่อนๆดิ้นได้ปะ เดี๋ยวนะ ดิ้นได้ปะ นะ เช่มันมีผมว่ามันมีพลังงานบางอย่างเฮ้ยเพื่อนๆดูสิเห็นปะ เห็นปะ อู้มันลอยได้มันลอยได้อุ้ย โอ้เฮ้ยนี่ข้างหน้าเราข้างหน้าเราข้างหน้าเราตรงแต่เราลองยืนตรงนี้ว่ามันขนลุกจริงไหม ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นปะใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วไป เฮ้ย อยู่ข้างหลังผมเพื่อนๆนี่ผมว่าถ้ามีจริงอะแต่ตรงนี้ก็ขนลุกนะ ผมว่า ไฟมันจะต้องดับแน่เลยว่ะเพื่อนๆเฮ้ย ผมว่า ตัวจับแอปผมใช้การไม่ได้แล้วอะ ดูสิ ไฟฟ้าไม่มี ไฟฟ้าไม่มี พอโอเคแค่นี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ผมด้วย อะไรไหมเจอกันคลิปหน้า Let's go.